เรามาจากไหนเนี่ย
ฮะ เอามาแต่ไม่เคยได้ใช้เลย พอดีได้ถักสตัมมา
โอ้โห หัวเลย มีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
หนึ่งมาหนึ่งมา
กลางทางบันไดเหลืองมี
เอาไปเปลี่ยน
ตาไปไหน
โอ้โหเยอะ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 โน้ตสองตัว ห้องมืดตัวหนึ่ง
โหวตด้วยนะ จะเข้าแล้ว
บันไดเหลืองมีบันไดเหลืองมีนะบันไดเหลืองบันไดเหลืองอินฟินิตี้บันไดเหลือง
อินฟินิตี้นี่ใครอ่ะ
อะไรนี่ใครวะ
Let's finish the mission first.
รอนะห้องบอกนะ
เต็มยัง
เอาบวชให้เดี๋ยวบวชให้
จะมาแล้วนะ
โอเค
เข้ามายังอ่ะ
เข้ามาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวบวชให้เดี๋ยวบวชให้
ใครก็ได้โหวต
เออเข็มบวชเอง
นั่งรอเหล่ากูแม่งเหล่าไม่ได้
เดี๋ยวกดเป็นคนสุดท้ายเดี๋ยวกดเป็นคนสุดท้ายเอง
F5 F5 F5
จะรอมานะ
กดไปแล้วนะกดไปแล้วนะ
เออ
ใครยังไม่กดอีกคนเดียวโอเคเข้ามาเข้ามา
มา
โอเค
รถถังรถถัง
ไก่เทคเขาไปอยู่อะไรชาแนลนั้นวะ
ทางเกิดมันทางเกิดมัน
ห้องมืดห้องมืด
รอเลย รอเลยปิง ตะ ได้
วิ่งไม่ตายเลยปิงวิ่งไม่ตาย
ไม่ตาย
เอาหน้าเหยียบซีโฟไป ดูดิ
เมื่อกี้ไปตากผ้ามามือลื่นเกือบยิงเกือบโดนเขายิงตาย
ไปโดนอะไรนะลื่นๆไปโดนอะไรมาลื่นๆ
เดี๋ยวรอเหล่าแล้ว
ตักว่าวเพิ่งเสร็จ
ใช่ปะ
เอาให้ปาระเบิดผิด
Enemy grenade! It's the enemy.
โหตกใจหมด มาเหวี่ยงมีดเลยแถวนี้
Enemy spotted.
เฮ้ยกลางมากลางดินมา
Get ahead.
เชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่งปิงขวา
Got one.
ในห้องคนหนึ่ง
Excellent. It's the enemy.
อุตส่าห์ล่อ
ในห้องเข็มมีซ้ายมือเข็มมี
เข็มหิวอะไรเข็มมาอยู่ตู้เย็นเนี่ย
อันนึงดิ
เข็มมาแล้วเข็มขวา
ขวา
เออ
เชียเอ้ย หลัง
<laughs>
ซ้ายอีก
ไม่ตาย
เรียบร้อย
ตายเลยนอนอยู่นั่นน่ะล่วงอยู่นั่นน่ะ
Excellent. Go, go, go.
ไม่ยอมไปกัน ไปออกันเนี่ย ชอบออเนี่ย เปิดเปิดเปิด
Go, man.
ไปดิไปดิ
โอ้โหเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
บวกบวก
Reload. Unable to comply. Unable to comply.
เชื่อมเชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่ง
Unable to comply.
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
Roger. Unable to comply. Get ahead. Roger.
ขึ้นมาดูเชื่อมหน่อยเร็ว
It's the enemy.
รอดูก็ได้ดูดงสะพานขาดนั่นแหละตรงเชื่อมเนี่ย
Enemy spotted.
เชื่อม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 
Roger.
อ้นออกมาทีอ้นออกมาที
เชื่อมเชื่อมมาแล้วเชื่อมมาแล้ว
Enemy down! Eliminate. Focus on the mission.
วิ่งถอยอะ
ถ้าไม่บอกเมื่อกี้ตายนะ
Your efforts are commended. Good job. Fire in the hole! Fire in the hole! Well done.
ใครปาระเบิดไม่ทราบ วะ
The enemy.
โอ้โห
Get ahead. Enemy spotted. Changing magazine. Excellent. It's the enemy. Unable to comply.
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเมื่อกี้ยิงมันไปแล้ว
It's the enemy. Outstanding. Well done. Grenade straight ahead! Grenade
ทางสองมาทางสองมา
Roger.
กลออกไปดิ
Enemy spotted. Wait. Good job.
ซ้าย
Excellent.
หลัง
Operation failure. Return to main base.
Unable to comply.
เดี๋ยวพี่ดักฐานให้แล้วกัน
It's an enemy grenade! Stop. Unable to comply. Hold up. Please advise the primary target. Outstanding. Enemy grenade! Reload! Get ahead. Let's finish the mission first. Fire in the hole! I'm en route. Good job. Enemy spotted.
ไปทนายไปที่อื่นดิทนายจะไปให้มันดันมา วอเน่ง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 ไปเลยลงไปเลย
Well done. Good job.
เน่งเน่งดูตรงไหนอยู่
It's the enemy.
วางวาง โอ้ไม่ตาย109อีก
อะไรแวบๆของมีคมไงแวบๆยังไงคลิป โดนหมดเลยอะดีนะไม่โดนด้วย
อ้าวลูกสองอดเว้ย
โน้ตโดนนะ <laughs> จริง
โอ้โห
Operation failed. Return to main base. Excellent. Move. Unable to comply. Outstanding. Fire in the hole! Grenade! Good job. On my way.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Go, go, go.
บนหนึ่งอ่ะบนหนึ่งอ่ะโอ้ยหนึ่งเข้าง่ายจะตาย
Go, man.
โดด
ย้าย
Charge.
โยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย มีหนึ่งตัว มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ข้างล่างอ่ะห้องมืดระวัง ในหนึ่งยังไม่เคลียร์นะ ในหนึ่งยังไม่เคลียร์
Go, go, go. Roger.
ในหนึ่งเคลียร์ในหนึ่งเคลียร์
Go, man.
ห้องมืดห้องมืด
โอเคเดี๋ยวไปเอาบอมให้แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อยู่สองตัว อยู่หน้าอ้นตัวหนึ่งขวามือ
Charge. Charge set. I got one! Eliminate. Operation. Let's wipe out the enemy first.
Rifleman หมดเลยนะไม่มีทนาย
Никто на пути! Не могу!
วอถอยไปกันลึกถอยทนายไปกันลึกเลย
Не могу!
นั่นแหละ
กลางเยอะกลางเยอะ เชื่อมหนึ่งตัวหนึ่ง
นี่ไง นี่ไง
Впереди враг!
บอมตก
เชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่ง
เฮ้ยช่วยกันหน่อยโน้ต
บนหนึ่ง บนหนึ่งตัวหนึ่ง
สวย
ปีกขวา
สวยโน้ต
บนหนึ่งบนหนึ่งบนหนึ่ง ปีกบนหนึ่ง
โอเคหลุดแล้ว
ในสองในสอง
Понял.
ห้องมืด ลึกแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ขวาสวย
Уничтожен.
อะไปไหน
เออ
Прикрывай!
เฮ้ยกลางหลุดกลางหลุด
Давай, прикрывай!
เหลือ 40ลงรูสอง
ลงท่อลงท่อ
ไม่ลงไม่ลง ย้อนกลับ
ระเบิดระเบิดมาสองแน่นอนเลย
Прошу прикрытия! Понял.
วอดูกลางไว้นะทนายอะ
Понял. Прошу провести разведку местонахождения цели.
อันนี้กลอันนี้กลอาวุธสี่เหลี่ยมนี่กล
โอ้โห อยู่ตรงประตูแล้วหน้าประตูหน้าประตูสไนตัวหนึ่ง
เฮ้ยสองสอง
กำลังไปกำลังไป
สอง
โอ้ยโทษทีโทษที
Противник обнаружен!
สองเข้ามาแล้วสองเข้ามาแล้วนะ
บนท่อมีตัวนึง
สวยบอมตกนี่
เอวิ่งดิ
เอวิ่งดิเอวิ่ง เข็ม
ฮะ
เลือดเยอะจริง
ไม่เป็นไรสไนคนละเม็ด
ๆ
นี่ไงบอกแล้วสไนคนละเม็ด ในสองในสอง
สมพรปากจริงๆนะ
เฮ้ยอย่างนี้เสียเปรียบอินฟินิตี้ลงไปเลย
เปรียบแล้วล่ะตอนเนี้ย
Так держать!
ตาอย่าขวาง ตาหลบหน่อยโอเค สวย
โอ้โห
Молодец!
ตาก
มีสองตัวสองตัวขึ้นน่ะ
Объявляю благодарность! Так держать! Впереди!
กลางเยอะกลางเยอะ
เข็มโดนตรงไหนวะ
Не могу!
กลางเยอะตรงกลางตรงกลาง เฮ้ยตาอยู่สองไว้แหละดีแล้วท่อเหลืองจะมา
Противник!
ไหนหนึ่งไหนหนึ่งเข้าไหนหนึ่งแล้วตัวนี้ไหนหนึ่ง โอเค สามตัวนี้อยู่กลางทั้งสองมีต้าบนหัว
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
มันอยู่บนหัวสามตัวเลย สามตัวลงมาแล้วลงมาแล้ว
นั่นไง
สอง
แล้ว
สอง ตรงห้องน้ำนะจุ๊บ
ระเบิดรถระเบิด
Прошу указания на основную цель!
เข้ามาแล้ว ไปช่วยโน้ต
Основную цель!
ขวาขวา
ระเบิดไปอีกลูกโน้ต
Понял!
สวยสวย
มีอีก
ซุปตาซากซุปตาซาก
Объявляю благодарность! Объявляю благодарность!
หลัง อินฟินิตี้
Так держать!
บันไดเหลืองบันไดเหลือง
Отставить!
แม่เลือดแต่ละคน
มัน
เอามันบวกกันดิเอาเลือด
มันเหลือประมาณ40นะมันเหลือประมาณ40ตรงสองแล้วโน้ตซ้ายมือ โน้ตมาสองเอ้ยโอนมาสองโอน
Понял.
สอง
แยกล่างแยกล่าง
โอนลงนู่นเลยเออโอเค
ลงเลยอ้อนเออ
โน้ตยิงล่อไว้อะ กล้าวางออก
วางแล้ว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 
วางแล้ว เฮ้ยโน้ตถอยโน้ตถอย
วางแล้วถอยเลยถอยเลยไม่ทัน
ไม่ทันละ
เฮ้ย
เอ้า
ตายแล้ว
แก้ไปเลยแก้เนียนๆโนต
มันเนียนกว่า เนียนกว่า
มันนั่งรอไงมันดูมุมมันดูก้มเอา
Молодец! Не могу! Противник обнаружен!
โหเยอะกลางเยอะเนี่ย
Понял.
กลางเยอะมาก กลางเยอะมาก
Противник обнаружен!
ถอยบอสถอย
Объявляю благодарность!
ห้องน้ำมีนะ
เชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่ง
แล้ว
Противник!
เฮ้ยหนึ่งหลุด
โอ้ลงแล้ว
ดินหลุดดินหลุดโอเค
เชื่อมหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ดิน
Противник обнаружен! Обнаружена бомба!
บอมตกไหน
บอมตก
เราตกไหนหนึ่ง
Обнаружена взрывчатка! Понял.
ดินมาดินไป
ตาขึ้นบนหนึ่งตาขึ้นบนหนึ่ง ตาขึ้นไปบนหนึ่งเลยดูสะพานขาด
ไปบนเลย
เออดูสะพานขาดไว้ตา นี่ไงจะวิ่งทำไม
ไม่ไงตรงนั้นไงเห็นหรือยัง หลังประตูหลังประตู
ดินขวามือปิง
หลังประตูเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายมือ
ขวาปิงอะ เอา
มือสองตัว
ไหนหนึ่ง ฝั่งนู้นอะ ไอ้นี่ซากมาก
ยังไม่เข้า
ไม่โดน เฮ้ยฝั่งนู้นซ้าย ไปอยู่ข้างในมุมเลยดีกว่ามุมฝั่งนู้นเลยดีกว่าเราฟังเสียงเก็บเอา อ้นนั่นแหละ นั่นแหละ
ตำแหน่งอาถรรพ์นะเนี่ย
เฮ้ยแต่มันซากถ้ามันเป็นพอยต์แมนยิงแล้วถั่วไม่ตายหรอก
พอยแมนพารา
เพราะมันไปเก็บมา
มันเก็บอยู่แล้วแหละ เฮ้ยมาแล้ว
มันยิงอ้นไงวะเลือดไม่ลดเลยโดนด้วยนะ
Efforts are commended.
โดนนี่ ลดไปหน่อยหนึ่งนะ
ไม่ลดมันยิงโดนไอเนี่ยเหล็กอะ
โดนโดนไอ้นี่โดนกระดาน
<laughs>
ห้องน้ำตัวนึง
อืม
ไปช่วยต้าดิ โน้ตกลับมากลาง
เออห้องน้ำซากแล้ว
สองสอง
กลางมี บนหัวโน้ตเลยอะ
ซากแล้วเนี่ย
วางจะวางโน้ต สวย
มีตัวนึง
บอมตกสอง บอมตกสอง สวย
นั่นแหละ
บนหัวบนหัว
ข้างหลังโน้ตอะ จะซ้ายนะ
บอมมันตกตรงข้างรถอะที่วางเลยอะ รอนวางเลยรอนวางเลย
บอมตกในสอง
เออ
อยู่ซ้ายมือยะอะตรงเกิดเราอะ
อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งดูซ้ายอย่างเดียวนั่งเลยดูซ้ายอย่างเดียวพอนั่นแหละ
เอาอะไรอ่ะน้ำตาได้ไงอ่ะ อุตส่าห์เล่นไก่ๆเนี่ยน้ำตาได้ไงวะ
นี่ไกลกว่า เมื่อกี้เห็นกล้องวงจรปิดป่ะเปิดกล้องวงจรปิดดูดิ
ซ้ายมือยามีเกิดเราอะ
อ๋อ เดี๋ยวไปเปิด
เออเปิดกล้องวงจรปิดดูเมื่อกี้มีกล้องวงจรปิดอยู่
หลังรถเหลือง
โอ้โห ยิงเหล็กทั้งนั้น
มืด หัวหลุดหมวกหลุดแล้ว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  หมวกหลุดแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะ
ไอ้
ซ้าย
ซ้าย
ซ้าย เอ็ด
เน้นๆเลย